ดีที่ได้ทำ คำคำนี้เป็นคำสั้นๆ แต่บางทีมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครไปเลยก็ได้ ดีที่ปลอดภัย เหตุการณ์นี้เราได้ยินเสียงร้องน้องแมว ก็เลยไปช่วยเหลือน้องติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็หลงแม่ แล้วก็คิดในใจว่าดีนะที่น้องยังปลอดภัยอยู่ ที่ที่อยู่ใหม่ จากที่น้องติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็เลยตัดสินใจนำน้องขึ้นมาเลี้ยงบนคอนโด ซื้อตะกร้าที่นอนถือว่าเป็นที่อยู่ใหม่สำหรับน้อง ได้ ชีวิตใหม่ คิดไว้แล้วว่าจะดูแลน้องอย่างเต็มที่ ก็เลยพาน้องไปคลินิกสัตวแพทย์ เพื่อรับวัคซีนแล้วก็ฉีดยา ให้น้องนั้นได้มีชีวิตใหม่ ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ จากที่ไปคลินิกน้องป่วยก็เลยต้องป้อนยาน้อง อาบน้ำทำความสะอาดเพื่อกำจัดปัญหาเห็บหมัดแล้วก็ป้อนอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ทุกวันนี้เราก็อยู่กับน้องตลอด เวลาไปไหนมาไหน เราก็จะพาเขาไปด้วยทุกที่ เพราะรู้สึกว่ามีความรักแล้วก็ความผูกพันซึ่งกันและกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราได้เห็นเขาเติบโตในทุกๆวัน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราและเขาจะเกิดอะไร แต่คิดเสมอว่าดีที่ได้ทำ